สวัสดีครับชาวราศีธาตุลมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบายบูพยามันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธาตุลมนะครับก็คือราศีกุมราศีตุลราศีเมถุนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ภาพรวมเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องบูพยาด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user บูพยาหรือ boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะไพ่ใบแรกนะครับสลับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ไนท์ถือดาบ ไนท์ถือถ้วย The Empress ไพ่ King ถือถ้วยไพ่ The Tower ราชินีถือดาบ แล้วก็เป็นไพ่ Ten of Wands ว้าวสิบถ้วยนะครับแล้วก็สองดาบ ไพ่ใบสุดท้าย ไพ่ห้าเหรียญอิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่ Strength ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับโดยภาพรวมนะครับชาวราศีธาตุลมอาจจะต้องพยายามใจเย็นนิดนึงในเรื่องของการคิดการตัดสินใจการทำอะไรเนี่ยต้องมีเหตุและมีผลถ้าทำแบบเดิมแล้วผลลัพธ์มันเหมือนเดิมก็เปลี่ยนแปลงซะอย่าทำอะไรแบบซ้ำๆเดิมๆอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันเคยผ่านมาอะไรที่มันเคยผิดพลาดอะไรที่มันเคยแบบมีปัญหาในอดีตอะไรที่มันไม่ถูกตอบโจทย์ในสิ่งที่คุณคิดหรือคุณทำในณขณะนี้ให้คุณพยายามปรับทิศทางของมุมมองความรู้สึกสิ่งต่างๆให้มากกว่านี้นะครับแล้วพยายามที่จะต้องเหมือนกับว่าปรับทุกอย่างให้เข้ากันจูนกันให้ได้บางทีเราต้องพลิกแพลงสถานการณ์อย่าทำอะไรที่มันเป็นซ้ำรูปแบบเดิมเพราะผลลัพธ์มันจะออกมาเหมือนเดิมนะครับอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเราทำไปแล้วเนี่ยคู่ไม่พึงพอใจคู่ไม่โอเคกับเราเราก็ต้องปรับก็ต้องคุยกันนะว่าแบบโอเคฉันทำแบบนั้นเธอไม่ชอบใช่ไหมอะไรแบบนี้ฉันจะพยายามปรับแบบนั้นแบบนี้อะไรที่คุณไม่ชอบคุณก็ต้องบอกเขาด้วยว่าสิ่งที่เขาทำ เราไม่ชอบเพราะอะไรเพราะการที่เราปล่อยผ่านนั่นแปลว่าเขาอาจจะคิดว่าเราโอเคกับการกระทำสิ่งเหล่านั้นก็ได้ดังนั้นเนี่ยเราต้องพยายามแก้ตั้งแต่แรกเลยนะครับคุณไม่ชอบสิ่งไหนคุณต้องพยายามที่จะต้อง ขจัดสิ่งเหล่านั้นออกไปโดยการที่ต้องแบบถอยกันคนละก้าวคำว่าถอยกันคนละก้าวแปลว่าอะไรมันแปลว่าบางทีเขาก็อาจจะทำไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกในสิ่งที่คุณขอน่ะ นะครับแบบนั้นเช่นเขาอาจจะเป็นคนที่เที่ยวกลางคืนแต่คุณไม่ชอบเขาเที่ยวกลางคืนน่ะเพราะอะไรเพราะว่าเรารอเราเป็นฝ่ายรอเขาเป็นฝ่ายเที่ยวเขามีความสุขเพราะเขาได้ไปเที่ยวแต่เราอะต้องรอถูกไหมเราไม่โอเคนะกับการที่เขาจะไปดื่มไปสังสรรค์ไปอะไรกับเพื่อนทั้งเสียเงินไม่พอแถมยังคงต้องเสี่ยงต่อการที่เขาจะไปเจอคนอื่นที่อยู่ในผับในบาร์เราไม่ชอบสิ่งต่างๆเหล่านั้นเราก็ต้องพยายามบอกเขานะว่า แบบนี้ไม่ได้คือการที่เราอะทำอะไรเนี่ยนะครับเราต้องมีระยะ บางทีเราอาจจะต้องพยายามหาจุดกึ่งกลางระหว่างกันเช่นบางทีคุณอาจจะบอกว่าเที่ยวให้น้อยลงหน่อยได้ไหมเพราะว่าเหมือนกับว่าตอนเนี้ยอะไรมันก็ดูเปลี่ยนแปลงอะไรก็ดูไม่ค่อยดีเนาะแบบพยายามแบบเที่ยวให้น้อยลงได้ไหมเพราะว่าเราจะได้แบบนั้นแบบนี้คือเรา คือเราต้องพยายามบอกให้เขาลดก่อนไม่ใช่อยู่ดีไปแบบว่าเธอต้องหยุดเที่ยวนะคือคือเราไปตัดแบบนั้นไม่ได้นะครับอ่าเพราะว่าการที่เขาเคยชินกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นการที่เราไปตัดบทในการที่เราบอกว่าเที่ยวน่ะมันไม่จำเป็นเลยแบบนั้นแบบนี้คือเอาเอาสิ่งที่เราคิดแล้วเราเอาแบบนี้บางทีไปตัดสินทั้งหมดมันอาจจะถูกต้องแหละว่าการเที่ยวมันไม่ดีแน่นอนถูกไหมครับเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาเสียทั้งโอกาสเสียทั้งสุขภาพเสียทั้งดีไม่ดีความรักก็อาจจะแบบมีคนอื่นเข้าหาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ดังนั้นเนี่ยคืออยากจะบอกว่าให้เราพยายาม เวลาเราจะห้ามเขาเนี่ยให้เราห้ามแบบครึ่งทางอะนะครับอย่างที่บอกว่าให้เที่ยวน้อยลงก่อนได้ไหมเพราะว่าถ้าเกิดห้ามไม่ได้เราก็พยายามแบบบอกให้เขาลดทอนลงไปแต่ถ้าเกิดเขาโอเคก็เราก็พยายามค่อยๆปรับกันไปเรื่อยๆแต่ถ้าเขาไม่โอเคมันอาจจะมีปัญหาได้นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะไพ่อย่าบอกนะว่าบางทีเนี่ยการที่เราพยายามตัดเลยหรือพยายามแบบเหมือนเราไม่ชอบอะไรแล้วเราพยายาม จัดกับเขาโดยการที่แบบให้เขาหยุดทำเลยแบบนั้นน่ะมันอาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้การที่เราอยากจะได้อะไรในสิ่งที่เราชอบในสิ่งที่เราต้องการเราก็ต้องพยายามแบบเหมือนเผื่อทางให้เขาด้วยไม่ใช่ว่าแบบตัดทางเขาทั้งหมดเลยนั่นก็ไม่ดีเนาะอันนี้อยากจะบอกแล้วก็พยายามโฟกัสอะไรเนี่ยให้มันเป็นแบบในระยะ long term หรือยาวนานกว่านี้ถ้าเป้าหมายความรักความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนให้เราค่อยๆถอยห่างออกจากความสัมพันธ์แล้วค่อยๆดูไปว่าประคับประคองไปว่าปฏิกิริยาของเขามีมีเป็นยังไงบ้างมีแนวทางมีความคิดมีหรือมีอะไรที่มันเป็นแบบเหมือนมีแรง passion กับเรามากไหมนะครับอะไรประมาณนี้มันมีโอกาสแหละเพราะว่าในไพ่บอกว่ามีโอกาสที่คุณยังจะมีความรักความสมหวังมีความสุขความสมหวังหรือยังมีอะไรที่เขายังเลือกเราได้นะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์แต่เราเองก็ต้องพยายามปรับและทำทุกอย่างให้มันดีอย่างที่เขาต้องการไพ่ใบแรกของตัวคุณเองนะครับได้เป็นไพ่ไนท์ถือถ้วยไนท์ถือถ้วยเนี่ยเป็นตัวแทนของในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะแบบเหมือนเรามีแนวความคิดมีในเรื่องของการที่อยากจะให้เหมือนกับความรักความสัมพันธ์มีการเจริญเติบโตการพัฒนาไปข้างหน้า มีในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ที่มันทำให้เกิดความรู้สึกที่แบบไปในทางเดียวกัน หรือว่าความรักความสัมพันธ์นั้นเติบโตที่ดีในสิ่งที่เราต้องการนะครับ บริบทเหมือนแบบครองรักกันนะอะไรประมาณนี้นะครับ เราอยากจะมีความสุขความสมหวังกับความรัก อยากจะมีการพัฒนาความก้าวหน้ากับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่สิ่งที่เราต้องเผชิญกับสิ่งที่เราต้อง ก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้ก่อนอะเราถึงจะเจอความรักความสัมพันธ์ในสิ่งที่เราอยากจะไปหรืออยากจะเป็น เราก็ต้องพยายามก้าวข้ามผ่านมันไปก่อน เพราะตอนเนี้ยสิ่งที่เราโหยหา สิ่งที่เราอยากได้ สิ่งที่เราอยากจะมี เราอยากจะได้ความรักความสัมพันธ์ที่อยากจะเป็นตัวจริงนะครับ ไพ่ The Empress ก็คืออยากจะเป็นตัวจริง อยากจะเป็นในเรื่องของความสุขความสมหวัง การที่อยากจะเป็นคนที่เขาเลือกเรานะครับ เหมือนเราก็เลือกเขาเหมือนกันนั่นแหละนะครับ เหมือนแบบเป็นการตอบโจทย์ของกันและกัน อยากจะมีความสุขความสมหวัง อยากจะได้ commitment อยากจะได้ในเรื่องของการเป็นครอบครัวนะครับ เหมือนคุณอาจจะฝันหรืออยากจะมีแบบเหมือนครอบครัวที่สุขสมบูรณ์นะครับ เพราะอะไรในตามตำนานหน้าไพ่บอกว่า The Empress The Empress คืออุ้มท้องของ The Emperor ด้วยสังเกตดูกำลังเห็นไหมครับ เป็นรูปผู้หญิงกำลังอุ้มท้องอยู่ และไพ่ใบนี้คือตัวแทนของความสุขความสมหวัง มีพ่อ มีแม่ มีลูก แล้วก็มีน้อง เห็นไหม คือครบถ้วน แปลว่าเราอาจจะฝันที่อยากจะมีครอบครัว หลายคนโดยเฉพาะผู้หญิงอยากจะเป็นคนที่ถูกเลือกให้เขารักเรานะครับ และอยากจะมีลูก อยากจะมีครอบครัว อยากจะมีความสุขความสมหวัง ในสิ่งที่เราอยากจะเป็น อยากจะมี อยากจะพัฒนา อยากจะได้ commitment ใครเริ่มต้นก็อยากได้ commitment ใครที่ เอ่อ เริ่มต้นแล้ว commitment แล้ว ก็อยากจะมีงานมั่นหมาย คนมีงานมั่นหมายก็อยากแต่งงาน เห็นไหมครับ มันก็เป็นตาม step แต่ถามว่าเราจะได้แบบนี้ไหม มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เพียงแต่บางทีแล้วอะ ปัญหาของความรักความสัมพันธ์ในคนที่อยากจะได้อยากจะมีเนี่ยมีน้อย แต่ส่วนมากอะจะต้องเผชิญกับความรู้สึกกับในเรื่องของปัญหาก่อนนะครับ บางคนอะ จุดมุ่งหมายของคุณคืออยากจะมีความสุขความสมหวัง แต่เป้าหมายมันดูไม่ชัดเจนเหลือเกิน เพราะอะไรครับ ในตามหน้าไพ่เนี่ยเป็นรูปแม่มดกำลังปิดตาแล้วปาเป้าไปที่เนี่ย เป้าหมายของเราคือตรงเนี้ย แต่เราปิดตาแล้วเราจะปาเป้าให้ไปถึงจุดมุ่งหมายอ่ะ มันเหมือนกับว่าตัวแทนไพ่อยากจะบอกว่า มันไม่ง่ายนะ และระหว่างทางในสิ่งที่เราจะปาไปบางทีมันอาจจะโดนเป้าหรือไม่โดนเป้าเลยก็ได้ มันก็อาจจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยนะครับ มีความรู้สึกที่อาจจะดูไม่ไม่ชัดเจนกับในเรื่องของเป้าหมายแล้วแหละ ไม่ชัดเจนในเรื่องของความรู้สึกแล้วแหละ และเราก็อาจจะเหนื่อยด้วยกับการที่เราอาจจะคาดหวังกับสิ่งต่างๆ ที่อาจจะดูเหมือนยังไม่ค่อยตอบโจทย์ในสิ่งที่เราต้องการ เหมือนตอนนี้เรามีความรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ได้ตรงกับสิ่งที่เรารู้สึกเลย เพราะว่าอะไรครับ สิ่งที่คุณกำลังรู้สึกคือสิบไม้ แล้วก็ไพ่ห้าเหรียญ สิบไม้คือการแบกภาระคือความรู้สึกที่เหนื่อยหนักนะครับ ส่วนไพ่ ห้าเหรียญคือความรู้สึกที่อาจจะดูเหนื่อยล้านะครับแล้วก็ตามหานะครับความทุกข์ยากความรู้สึกที่อาจจะดูยังไม่ตอบโจทย์ ดังนั้นในสิ่งที่เราอาจจะเหมือนกับวางเป้าหมายวางอนาคตวางอะไรไว้ในสิ่งต่างๆที่เราอยากจะได้มันกลับรู้สึกยิ่งเหนื่อยยิ่งล้ายิ่งท้อยิ่งทุกข์นะครับในสิ่งที่เรากำลังเผชิญหน้าอยู่สิ่งที่คุณทำนะครับคุณอาจจะเลือกนะครับในการตัดสินใจเหมือนใช้อารมณ์แหละในการตัดสินใจว่าแบบเหมือน เขาอาจจะไม่ตอบโจทย์ในสิ่งที่เราอยากจะให้เป็นหรือเราอาจจะรู้สึกว่าการคิดการตัดสินใจของเรามันดูไกลกว่าเป้าหมายในสิ่งที่เราต้องการเราก็เลยรู้สึกว่าเหมือนกับว่าเราใช้อารมณ์กับการตัดสินใจรู้สึกเหมือนแบบพยายามนะครับที่อยากจะเข้าหาเขาพยายามที่อยากจะพยายามให้เขาเนี่ยเคลียร์หรืออยากจะให้เขาเนี่ยพยายามที่จะหันมาใส่ใจเราดูแลเรา take care เราเราอาจจะมีความรู้สึกที่เราเริ่มรู้สึกว่าเราอาจจะต้องตามเขามากขึ้นนะครับอัศวินถือดาบเนี่ยคือการที่เราจะฟันฝ่าอุปสรรคไปใช่ไหมครับแต่ใช้อารมณ์ใช้โทสะค่อนข้างสูงส่วนราชินีถือดาบก็ค่อนข้างแบบมีอีโก้มีความรู้สึกมีการตัดสินนะครับมากจนเกินไป ก็อาจจะมีความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเขาไม่ตอบโจทย์อะเราก็ค่อนข้างดูมีอารมณ์เสียมีความรู้สึกที่เหมือนกับว่าทำไมเขาไม่ตอบโจทย์ทำไมเขาถึงปล่อยปละละเลยทำไมเขาไม่เห็นใจเราทำไมเขาไม่ตอบโจทย์ในสิ่งที่เราต้องการตอนแรกเขาก็ดูเหมือนดีตอนแรกก็เหมือนกับมีเป้าหมายมีความสำเร็จมีอะไรที่แบบวางอนาคตไว้ต่างๆแต่สิ่งที่เราได้รับกลับมาตอนนี้มันคือความเสียใจมันคือความรู้สึกที่ไม่ถูกตอบโจทย์แล้วมันก็เลยทำให้เราอาจจะมีความไขว้เขวกับในเรื่องของความสัมพันธ์โดยที่เราอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่รักเราหรือเปล่าหรือเขามีคนอื่นหรือเปล่าหรือเขามีความรู้สึกที่เหมือนกับว่า เอ่อ เขาไม่ได้ต้องการเราอีกแล้วในความคิดตรงนั้นหรือเปล่าเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราก็เลยเริ่มไปจัดกับเขานะครับเริ่มไปแบบเหมือนผูกขาดกับเขาโดยการที่เราจะต้องให้เขาเลือกให้เขาตัดสินใจพยายามที่จะเหมือนกับเรียกร้องในสิ่งที่เราอยากจะได้คืนกลับมาอะไรประมาณนี้นะครับมันคือสิ่งที่เราอาจจะมีความรู้สึกที่ทุกข์ใจนะมันเลยทำให้เราต้องมีความรู้สึกที่เราต้องไขว่คว้าขนาดนั้นแต่อยากจะบอกว่ายิ่งทำยิ่งแย่ยิ่งทำยิ่งทุกข์ยิ่งทำยิ่งมีปัญหายิ่งจบยิ่งเลิกยิ่งลา มีไพ่ The Tower เกิดขึ้น การที่เราเนี่ย ไปจัดกับเขาไปเรียกร้องกับเขาไขว่คว้าทุกวิถีทางมันจะยิ่งทำให้ความรักความสัมพันธ์ยิ่งแย่เพราะอะไรครับเรากำลังมีอารมณ์มีความรู้สึกอยู่คนที่มีอารมณ์มีความรู้สึกเนี่ยนะครับไม่ไม่ได้ใช้สติกับการคิดหรือการตัดสินใจแต่ใช้ในลักษณะของการที่ทำยังไงก็ได้ขอให้เขาไม่ไปจากเรา แต่คุณกำลังมองผิดทาง คุณกำลังมองในสิ่งที่เรากำลังคิดแต่เราไม่ได้มองในสิ่งที่เขาต้องการ เรากลับไปมองในสิ่งที่เราจะทำยังไงก็ได้ที่จะดึงเขากลับมานะครับมันเป็นวิธีที่ ที่แย่นะ เพราะอะไร เพราะการที่เราไปดึงเขามาโดยการที่เราแบบทั้งไปตัดสินเขาทั้งที่ตามจริงอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็แล้วแต่ แต่เราพยายามไปขุดไปคุย พยายามที่จะไปแบบเหมือนเอ่อไปทำให้เขายอมรับกับสิ่งที่เราต้องการนะครับ แบบนั้นน่ะมันมีแต่พังกับพัง พังด้วยน้ำมือของเราเอง สังเกตดูว่าแม่มดคนนี้เป็นคนเสกหอคอยให้มันพังเองเลยนะครับ ก็เหมือนกับตัวเราเนี่ยแหละเป็นคนทำให้มันพังเองนะ จบเอง เพราะอะไรครับ เพราะเราใช้อารมณ์ อารมณ์เนี่ยเหนือนำทางเมื่อไหร่ทุกอย่างพังหมดนะครับ เพราะเราจะใช้โทสะจริตกับการที่เราจะพังทุกสิ่งทุกอย่าง แต่วิธีที่คุณควรทำก็คือไพ่ Strength Strength คืออะไร พยายามสะกดข่มด้วยอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง แล้วพยายามเอาชนะใจเขาให้ได้ก่อน การเอาชนะใจเขาให้ได้หมายความว่าเราก็ต้องทำคุณงามความดี ทำในสิ่งที่มันควรทำนะครับ ถามว่าทำยังไงล่ะ มันมีไพ่แบบนี้ คิงถือถ้วย คิงถือถ้วยเนี่ยแปลว่าคนที่เขายอมเรานะ ถ้าเราทำถูกนะครับ ถ้าเราพยายามที่จะต้องเหมือนกับว่าอยากจะเป็นในสิ่งที่เราอยากจะได้ยังไง เราก็ทำแบบนั้นนั่นแหละ พูดง่ายๆเราต้องพลิกแพลงสถานการณ์โดยการที่ใช้สติความคิด ไพ่ Strength เนี่ยเป็นไพ่ของการเอาชนะความแข็งแกร่งนะครับ ไพ่ Strength Strength คือความเข้มแข็งความแข็งแกร่ง เราก็ต้องใช้ความแข็งแกร่งนั้นนะมาเป็นพลังเพื่อให้เราอะไปสู่จุดมุ่งหมายความสำเร็จนะครับ เอ่อ ประมาณนี้เนาะ ความเข้มแข็งในครั้งเนี้ยคือไพ่อัศอ่าไม่ใช่ไพ่คิงถือถ้วยเนี่ยนะครับ เป็นอะไรที่เหมือนกับว่า ถ้าเราทำดีเขายอมเรานะครับ เขาจะสามารถตอบโจทย์ในสิ่งที่คุณเป็น สิ่งที่คุณอยากได้นะครับ สิ่งที่เราอยากจะได้คืออะไร เราอยากจะเป็นตัวจริงของเขาใช่ไหม เราอยากจะได้ความสุขความเป็นครอบครัวของเขาใช่ไหม เราก็ต้องพยายามทำทุกอย่างโดยการที่เราต้องวาดจินตนาการสิ่งต่างๆไปที่เขา เพื่อให้เขายอมรับในสิ่งที่เราเป็น การที่เขาจะมีลูกกับคุณ การที่เขาจะแต่งงานกับคุณ การที่เขาจะคอมเมนต์กับคอมมิตเมนต์กับคุณ ต้องดูด้วยว่าเขาได้ประโยชน์อะไรจากเรา ถ้าเขารู้ ถ้าเขาว่ามันโอเค ถ้ามันว่าดี เขาก็อยากมีทั้งนั้นแหละครับ มันอยู่ที่ว่าเราจะเห็นแก่ตัวเองหรือเห็นแก่เขา ถ้าเราเห็นแก่เขาเนี่ย ยังไงเขาก็ยอมเรา แต่ถ้าเราเห็นแต่ตัวเอง อยากมี แค่อยากมี แค่อยากได้ แค่อยาก อยากนั้นอย่างนี้อะนะครับ อยากให้เขามา support เรา อยากให้เขามาดูแลเรา อยากให้เขามีลูกกับเรา อยากจะได้แบบนั้นแบบนี้ เราอยากได้แค่เนี้ย เราอยากได้แต่สิ่งที่ตอบโจทย์ตัวเองทั้งนั้นน่ะ เราไม่ได้คิดหรอกว่าเขาอยากได้อะไร แล้วใครจะมาตอบโจทย์ในสิ่งที่เราอยากได้ครับ นั่นคือพวกคุณทำผิดทางกันหมดเลย ผิดทางหมดเลยนะครับ อันนี้ไม่ ไม่ได้บอกว่าทุกคนเนาะ หมายถึงว่าส่วนมากอะทำผิดทางหมดเลยนะครับ เพราะอะไรคุณเอามองแต่ด้านตัวเอง ไม่ได้มองทางประโยชน์ว่าเขาได้อะไร ถ้าเขาไม่ได้อะไรเขาจะมีคุณทำไม ถูกไหม นั่นคือสิ่งที่คุณต้องกลับไปคิดแล้วนะครับว่า คุณเอาแต่ผลประโยชน์ของตัวเองเป็นที่ตั้ง คิดแต่ว่าถ้าเกิดฉันแต่งงานฉันจะต้องได้รับการเลี้ยงดู ฉันจะต้องมีลูก ฉันจะต้องมีครอบครัว ฉันต้องเชิดหน้าชูตา ฉันจะต้องได้เงินเลี้ยงดู นั่นนู่นนี่เท่านั้น นั่นคือสิ่งที่คุณอยากได้ ถามว่าเขาคุณเป็นใครที่เขาต้องมาทำให้คุณนะครับ ขนาดพ่อแม่บางคนก็ยังไม่ได้ทำขนาดนั้น ที่เขาทำน่ะ เขาต้องรักคุณก่อนนะครับ คุณทำให้เขารักคุณได้ก่อน อย่าคิดว่าคุณจะได้สิ่งเหล่านี้ อันนี้มันเป็นสิ่งปลายทางนะครับนะ ผมอยากจะบอกว่าทุกคนอย่าอย่าเสียศูนย์กับสิ่งแบบนี้นะ ประมาณนั้น ถ้าคุณซื่อสัตย์จริงใจกับเขา เขาก็มองออก แต่ถ้าเกิดคุณนะครับทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามนะครับ เขาก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในสิ่งที่คุณต้องการก็ได้ประมาณนี้ อันนี้อยากจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับว่าตัวเราเองเนี่ยมองในทางมุมเขาบ้างหรือเปล่านะครับ ถ้าเขาได้ประโยชน์เขาก็ให้คุณ แต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้ประโยชน์อะไรจากคุณเลยนะครับ และเขาจะให้คุณทำไมนะ อันนี้เราฝากคิดมากๆด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องบูพยาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ